C G N T V.
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพรัก พบกับรายการ Living Life อีกครั้งหนึ่งนะครับ กับผมศาสนาจารย์ดอกเตอร์ศึกษาเทพอารี ในเช้าวันนี้นะครับ พระวจนะของพระเจ้าที่เราจะเฝ้าเดี่ยวด้วยกันนะครับ และเรียนรู้ถอดบทเรียนจากพระคัมภีร์ด้วยกัน ปรากฏอยู่ในพระธรรมโยบบทที่ สิบหก ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สิบเจ็ด นะครับ
โยบ บทที่สิบหก ข้อหนึ่งถึงสิบเจ็ด
แล้วโยบตอบว่า ข้าเคยได้ยินเรื่องอย่างนี้มามากแล้ว ท่านทุกคนเป็นผู้ปลอบโยนที่ทำให้ยิ่งทุกข์ใจ คำลมๆแล้งๆจะจบสิ้นเมื่อไรหนอ อะไรยั่วยุท่าน ท่านจึงตอบอย่างนี้ ข้าก็พูดได้อย่างท่านทั้งหลายเหมือนกัน ถ้าท่านเป็นข้า ข้าก็เรียงร้อยถ้อยคำต่อสู้ท่านได้ และสั่นศีรษะเย้ยท่าน ข้าจะหนุนใจพวกท่านด้วยปาก และการขยับริมฝีปากของข้าจะบรรเทาความเจ็บปวดของท่าน ถ้าข้าพูด ความเจ็บปวดของข้าก็ไม่บรรเทา แต่ถ้าข้านิ่ง มันจะไปจากข้าสักเท่าใด แต่นี่แหละ เดี๋ยวนี้พระเจ้าทรงให้ข้าเหนื่อยยาก พระองค์ทรงทำลายครัวเรือนทั้งสิ้นของข้าพระองค์ และพระองค์ทรงให้ข้าพระองค์หดหู่ลง ซึ่งสภาพนี้เป็นพยานปรักปรำข้าพระองค์ และความผายผอมของข้าพระองค์ลุกขึ้นปรักปรำข้าพระองค์ มันเป็นพยานใส่หน้าข้าพระองค์ พระองค์ทรงฉีกข้าด้วยพระพิโรธและเกลียดชังข้า พระองค์ทรงขบเคี้ยวเคี้ยวฟันใส่ข้า ปรปักษ์ของข้าถลึงตาใส่ข้า พวกเขาอ้าปากใส่ข้า เขาตบแก้มประจานข้า เขาสุมหัวกันเล่นงานข้า พระเจ้าทรงมอบข้าให้แก่คนชั่ว และทรงเหวี่ยงข้าไว้ในมือของคนอธรรม ข้าอยู่สบาย และพระองค์ทรงหักข้าสะบั้น เออ พระองค์ทรงฉวยคอข้า และฟาดข้าแหลกเป็นชิ้นๆ พระองค์ทรงตั้งข้าให้เป็นเป้าของพระองค์ นักธนูของพระองค์ล้อมข้า พระองค์ทรงทะลวงเปิดไตของข้า และไม่เพลาพระหัตถ์เลย พระองค์ทรงเทน้ำดีของข้าลงบนดิน พระองค์ทรงถล่มข้าครั้งแล้วครั้งเล่า พระองค์ทรงวิ่งเข้าใส่ข้าอย่างนักรบ ข้าสวมผ้ากระสอบติดตัวเสมอ และข้าซุกศักดิ์ศรีของข้าในผงคลีดิน หน้าของข้าแดงด้วยการร่ำไห้ เงามัจจุราชอยู่ที่หนังตาของข้า แม้ว่าในมือของข้าไม่มีความทารุณเลย และคำอธิษฐานของข้าก็บริสุทธิ์
พี่น้องครับ เมื่อวานนี้ผมได้แนะนำเกี่ยวกับเรื่องวิธีการอ่านพระธรรมโยบนะครับ ผมอยากจะสรุปสั้นๆอย่างนี้ครับ เวลาที่เราอ่านพระธรรมโยบนะครับ เราจะต้องรู้จักความจริงสองระดับด้วยกัน ความจริงระดับแรกเราเรียกว่าความจริงสมบูรณ์ หรือที่เรียกว่า absolute truth ครับ เป็นความจริงที่มาจากพระเจ้า เป็นความจริงที่ไม่เปลี่ยนแปลง ไม่ว่าที่ไหน เวลาไหน เมื่อไหร่ เป็นความจริงตลอดกาลครับ และความจริงอีกแบบหนึ่งนะครับเราเรียกว่าความจริงที่เป็นหลักการส่วนใหญ่ นะครับเป็นความจริงที่พระเจ้าได้เปิดเผยให้กับมนุษย์และในเดียวกันนะครับ มนุษย์เองก็สามารถที่จะค้นหาได้แต่ความจริงประเภทนี้ครับมันแตกต่างจากความจริงสมบูรณ์ก็คือเป็นความจริงที่บางครั้งมีข้อยกเว้นได้ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับการที่โยบเขามี ชะตากรรม มีสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเขา ไม่มีใครรู้หรอกครับว่าพระเจ้า มารซาตานนั้น กำลังมี บางสิ่งบางอย่างที่พระเจ้าต้องการพิสูจน์ให้มารซาตานรู้ว่าแม้ว่าโยบนั้นจะตกทุกข์ลำบากทรมานเพียงใด โยบก็จะไม่ทิ้งพระเจ้า เพราะฉะนั้นพี่น้องครับเวลาที่เรามีความทุกข์ยากลำบากสิ่งที่สำคัญก็คือว่า เราเองนั้นจะต้องเรียนรู้และถอดบทเรียนเพื่อที่ชีวิตของโยบนั้นจะเป็นตัวอย่างในชีวิตของเรา พระคัมภีร์ตอนนี้นะครับเป็นพระคัมภีร์ที่โยบเองนั้นตอบสนองตอบสนองต่อ การที่เพื่อนของเขาเอลีฟัสนะครับได้ให้คำแนะนำเขาพี่น้องอย่าสังเกตว่าถ้าเราอ่านพระธรรมโยบนะตั้งแต่บทที่หนึ่งค่อยๆเลื่อนขึ้นมานะครับ เป็นลำดับนั้นเราจะเห็นว่าความรุนแรงของการโต้ตอบกันและกันนั้นมากขึ้น โดยที่มีพระเจ้า เป็นเหมือนกับเป็นจำเลย นะครับตลอดเวลา ทั้งเพื่อนและโยบเองนั้น ก็บอกว่าที่ฉันเป็นอย่างนี้ที่คุณเป็นอย่างนี้ก็เพราะอะไรครับเพราะว่าคุณทำบาปและพระเจ้ากำลังลงโทษ แต่ในความคิดของโยบ ท่านเอง ท่านพิสูจน์ตัวเองว่าจริงๆแล้วท่านไม่ได้ทำบาปเลย นะครับหรือจะมีก็มีน้อยมากเลยแต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าทำไมพระเจ้าต้องทำกับเขา ถึงขนาดนี้เลยเหรอ และหลายๆครั้งทีเดียวนะครับเราเองก็มีความรู้สึก มีความคิดมีคำถามเช่นกัน พี่น้องครับในพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ ในข้อที่สองนะครับบอกว่าข้าเคยได้ยินเรื่องอย่างนี้มามากแล้ว ท่านทุกคนเป็นผู้ปลอบโยนที่ทำให้ยิ่งทุกข์ใจ พระคัมภีร์ฉบับหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งบอกว่าท่านเป็นผู้ปลอบโยนที่กวนใจมาก เป็นยังไงครับแท้จริงแล้วเนี่ยคนที่ปลอบโยนนั้นก็น่าจะนำมาซึ่งสันติสุขน่าจะนำมาซึ่งการเบาใจใช่ไหมครับ แต่ว่า โยบนั้นกำลังบอกเพื่อนของเขากำลังประณามเพื่อนของเขาที่ปฏิบัติต่อเขา และเขาเรียกเพื่อนของเขาว่าเป็นผู้ปลอบใจหรือผู้ปลอบโยนที่น่าสังเวชครับ อันนี้ครับคือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ว่าเราเองนั้นหลายๆครั้งเราหวังดี เพื่อนของโยบนะครับดีหมดทุกคนนะครับ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีนะครับ และเขาหวังดีด้วยและเขามาให้กำลังใจโยบครับ แต่เขาไม่เข้าใจครับ ไม่เข้าใจว่าอะไรเกิดขึ้นไม่รู้ความจริงและไม่เข้าใจว่านี่คือข้อยกเว้นข้อยกเว้นของคนที่ดี ในบางครั้งนั้นก็อาจจะรับสิ่งที่ไม่ดีจากพระเจ้า แต่ว่าทุกครั้งครับพี่น้องครับผมอยากจะหนุนใจครับโรมบทที่แปดข้อยี่สิบแปด ทุกสิ่งนั้นจะช่วยกันทุกสิ่งนั้นจะร่วมกันทำให้เกิดผลดีใน คนของพระเจ้าที่รักพระองค์คนที่รักพระองค์ครับ นั่นคือสิ่งที่ พวกเขายังไม่เข้าใจ ว่าความทุกข์ยากลำบากเกิดขึ้นสามารถที่จะส่งผลดีกับชีวิตของคนคนนั้นที่พระเจ้าได้เลือกสรรไว้และคนคนนั้นที่รักพระเจ้า เพราะฉะนั้น ขณะที่ เขาได้เห็นความจริงด้านเดียว เพื่อนของเขาทั้งสี่คนนั้นได้เห็นความจริงด้านเดียว เขาก็เป็นไปในรูปลักษณะของการพิพากษาครับ พิพากษาหรือ judge นะครับ judging นะครับ not passionate ก็คือว่าไม่ได้เห็นอกเห็นใจโยบเท่าที่ควร พี่นะครับมาถึงตรงนี้นะครับเราจะผมอยากจะเปรียบเทียบเราเห็นพระเยซู นะครับใน ความทุกข์ทรมานของโยบเช่นเดียวกัน ในขณะที่พระเยซูคริสต์เองนั้นพระองค์ได้ทรงทนทุกข์ ในขณะที่พระเยซูคริสต์เองนั้นพระองค์มี passionate ก็คือความเห็นอกเห็นใจความรู้สึกมีส่วนร่วม พระเยซูพระองค์ไม่ได้มาเพื่อที่จะพิพากษานะครับแต่พระเยซูมาเพื่อที่จะช่วยคนให้รอด ในขณะเดียวกันครับ พระเยซูก็กินดื่มกับคนบาปนะครับพระเยซูติดดินเสมอแต่พระเยซูไม่ทำบาป และนั่นเป็นที่มาของความเข้าใจในความรู้สึก ความที่พระเยซูต้องตกอยู่ภายใต้การทดลองความล่อลวงหรือความทุกข์ยากลำบาก พระเยซูเข้าใจในความเป็นมนุษย์ พระเยซูเป็นมนุษย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่น้องครับขณะที่โยบได้ประณามเพื่อนของเขาโยบบอกว่าสิ่งที่คุณพูดนะ สิ่งที่คุณพูดเนี่ยผมก็พูดได้ ผมจะมาปลอบใจ แบบคุณผมก็บอกปลอบใจได้ต่างฝ่ายต่างก็อารมณ์ขึ้นครับรุนแรงมากขึ้น พี่น้องครับบทเรียนในวันนี้ก็คือว่าเราเองนั้นไม่รู้ทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นอย่ารีบพิพากษาใครอย่ารีบตัดสินใจตัดสินใคร อย่ารีบตัดสินใคร นะครับเราควรจะต้องเห็นอกเห็นใจก่อนเราควรที่จะสำแดงความรักก่อน ผมอยากจะให้พวกเราได้เลียนแบบพระเจ้านะครับพระคุณมาก่อนพระเดชครับ ความรักมาก่อนการพิพากษาครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องที่รักทุกท่านให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับบทเรียนในพระธรรมโยบ ในวันนี้ขอทรงโปรดเมตตาให้ข้าพงษ์ทั้งหลาย ได้รู้ว่า พวกข้าพงษ์หลายนั้นไม่รู้ทั้งหมดมีแต่พระเจ้าองค์เดียวผู้ทรงรอบรู้ผู้ทรงอยู่เหนือสรรพสิ่งทั้งปวงผู้ทรงไว้ซึ่งสิทธิอำนาจอธิปไตยสูงสุด ข้าแต่พระเจ้าอย่าให้ข้าพงษ์ที่จะรีบในการตัดสินคนอื่นด้วยวิธีการด้วยหลักการของข้าพงษ์ทั้งหลายเองแต่ขอให้ข้าพงษ์หลายนั้นจะเข้าใจ มีความรู้สึกร่วม และสามารถที่จะ ให้คำปรึกษาที่ดีต่อไปขอพระเจ้าได้ทรงโปรดที่จะช่วยเหลือ สร้างชีวิตของพวกข้าพงหลายในการที่จะเป็นผู้ที่ส่งผ่านความรักไปถึงผู้อื่นได้ส่งผ่านคำหนุนใจคำปรึกษา คำที่มีสติปัญญาเพื่อให้ผู้คนมากมายเขาได้เปลี่ยนแปลงชีวิต ได้มีชีวิตที่ดีขึ้นมีสันติสุขในพระองค์ มอบซึ่งกันและกันไว้ในความรักของพระองค์พระคุณของพระองค์อธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับผมอยากจะขอความร่วมมือความกรุณาจากพี่น้องครับชอบกดไลค์ใช่นะครับกดแชร์เพื่อที่จะแบ่งปันสิ่งที่ดีๆของ cgntv ให้กับท่านอื่นๆนะครับท่านสามารถที่จะแบ่งปันสิ่งที่ได้รับในคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้ครับขอพระเจ้าอวยพรครับ